ก็อยากจะบอกว่า สำหรับมุก เบิ้มไม่ใช่ผู้ชายคนแรก เกิด ที่เข้ามาจีบ
อ๋อ
เบิ้ม เป็นคนที่มีน้ำใจ และเป็นคนที่ชอบเอาใจใส่
โอ้ย
แต่ในที่สุด มุกก็ยอมให้เบิ้มขี่
อืม
มอเตอร์ไซค์
จะเว้นวรรคทำไมอ่ะ
ไปส่งที่ทำงานทุกๆวันตอนเด็กๆเนี่ย มุกเป็นคนที่ขี้โรค แถมยังเคยท้อง
อืม
โอ้
เขาไม่เห็นเคยบอกฉันเลย
ท้องผูก
โอ้
บ่อยๆ
อ๋อ
ก็ขอ อวยพร ให้คนทั้งสอง จงประสบความสำเร็จ ในชีวิตครอบครัว ต้องดูปู่กับย่า เป็นตัวอย่าง ทุกวันนี้ ปู่กับย่า ก็ยังเอา
ใจใส่กันค่ะ
เอากันอยู่บ่อยๆ <laughs>